Ploi Joy ตามกระแสวันนี้ พาส่อง Enid สาวน้อยหมาป่าเล็บเจล ที่นอกจากจะน่ารักสดใสแล้วยังเป็นติ่งเคป๊อปด้วยค่ะ Enid เป็นหมาป่าฟุ้งฟิ้ง มนุษย์หมาป่าผู้รักในสีสันและแปลงร่างไม่ได้ น้องเอมม่านะคะ เกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2002 ค่ะ ก่อนหน้านี้เคยรับบทเป็นเด็กในเรื่อง Dead of Night และ The Baker and the Beauty แต่ก็ยังไม่ปังเท่าไหร่ค่ะ จนกระทั่งมาได้รับบทในเรื่อง Wednesday ที่บอกเลยว่าทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นดาราระดับอินเตอร์เลยค่ะ นอกจากการแสดงในซีรีส์ที่รับบทน่ารักสดใสแล้วนะคะ ตัวตนจริงของน้องเนี่ยเป็นสาวเท่ชิคชิค cool cool ค่ะ แถมยังเป็นติ่งเคป๊อปตัวยงที่ไปมาแล้วหลายคอนเสิร์ตที่จัดในอเมริกา นอกจากนี้ยังเป็นแฟนคลับของภาพยนตร์ดังอย่าง The Lord of the Ring และ Star Wars ด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนในวงการซีรีส์ณขณะนี้ที่หลายๆคนชื่นชอบทั้งในบทบาทการแสดงและตัวตนจริงของน้อง เรียกได้ว่าสาวน้อยเอมม่านะคะ ตอนนี้เนี่ยทำให้หนุ่มๆตกหลุมรักกันเป็นแถวๆเลยค่ะ ดูมาถึงกันตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ Thank you for joining us. Goodbye.